สวัสดีครับ สวัสดีนะนะทุกท่านเลยนะครับผมสำหรับคลิปนี้นะครับ ก็กลับมาพบกันอีกแล้วนะครับสำหรับช่อง Fun Fishing Channel นะครับผมครับสำหรับคลิปนี้นะครับ ผมก็จะมารีวิวและผ่ารอกจากจีนนะครับ จากจีนจาก ก็ ตัวนี้จะเป็นตัวที่ผมเคย ทำคลิปไปว่ารอกจากจีนที่ขายดีติด ติดอันดับท็อปของจีนเนี่ย ก็ จะเป็น มีอยู่สองคลิปนะครับ ก็เป็น มีรอก spinning ทั้งรอก spinning แล้วก็รอก bait แต่วันนี้เนี่ยผมจะเอาสั่งรอก spinning มานะครับ ก็ตรงนี้ก็จะเป็นรอกอ่า KastKing Sharky รุ่นที่สามนะครับซีรีส์สามแล้วนะครับเป็นรอก spinning ที่ขายดีในจีนนะครับนะครับ ส่วนในบ้านเราเนี่ยก็ยังไม่มียังไม่มีจำหน่าย เป็นทางการนะครับจาก อ่าร้านตกปลานะครับ ก็ต้องสั่งจากจีนนี่แหละครับ ก็อันนี้ผมสั่งมาผมยังไม่ได้แกะเลยนะครับเนี่ยเพิ่งมาสดๆร้อนๆเลยเดี๋ยวก็มาแกะพร้อมๆกันเลยนะครับนะครับ ผลิตที่จีนครับ Made in China นะครับ ราคามือหนึ่งก็ราคาเต็มรู้สึกว่าจะอยู่ที่ พันนิดๆนะครับพันนิดๆนะครับ ผมแกะไปเลยนะครับ อ่าแพ็กเกจเขาก็ไม่ได้ใส่กล่องกันกระแทกมานะแต่ว่าก็ใส่เป็นตัว ตัวเนี่ยครับ ตัวกันกระแทกที่เป็นสุญญากาศนะครับกลมๆอย่างเงี้ยนะครับเนี่ยครับมันบีบแล้วมันมีฟองอากาศข้างในนะครับทำให้มันกันกระแทกได้นะครับ อ่าเนี่ยครับ นี่สั่งมาจากจีนนะครับก็ วัดดวงไปเลยส่งจริงไหมเจ้านี้นะครับ นะครับก็ปรากฏว่าส่งจริงนะครับเนี่ยกล่องใช่นะครับกล่องใช่ ใส่ถุงมาแบบนี้เลยอ่ะนะครับ โอ้โห สวยดี ดูดีมากเลยนะกล่องนะครับ ดูแบบกล่องดูอินเตอร์ดีนะครับ <laughs> อ่านะครับกล่องสีดำนะครับแล้วก็โลโก้แดงแล้วก็นี้เป็นโลโก้นะครับ อันนี้เป็นแบรนด์ KastKing นะครับอ่านะครับ กล่องสวยครับกล่องสวยครับ อ่ะกล่องสวย อ่ะนะครับก็เดี๋ยวเปิดกล่องกันเลยนะครับผมอ่ะนะครับ unbox ไปเลย อ่าเปิดกล่องออกมานะครับก็ฝากล่องด้านในก็จะมีฟองน้ำกันกระแทกตรงนี้นะครับ นะครับ แล้วก็เอสเปคสเปคของรอกรุ่นนี้เดี๋ยวผม มีปะ สเปคไม่มีนะครับ ตรงข้างกล่องนะครับ ไม่ได้บอกอะไรไว้นะครับ แต่ว่าเดี๋ยวลองดูในกล่องก่อนนะครับ เปิดออกมาก็จะเป็นรอกเลยนะครับ ผมสั่งเป็นเบอร์ หนึ่งพัน มานะครับ เบอร์ หนึ่งพัน มานะครับ นี่ครับ อ่า นะครับ ก็เป็นเบอร์ค่อนข้างเล็กนะครับ เล็กเท่าเบอร์ หนึ่งพัน ทั่วไปเลยนะครับ อ่ะ นะครับ ก็เท่าของอะไรมั่งก็ให้นึกภาพนะครับ G-Max นะครับ G-Max เบอร์ หนึ่งพัน อ่ะ G-Max Wolf เบอร์ หนึ่งพัน อ่า เนี่ยเท่ากันนะครับ เท่ากันนะครับ แล้วก็ด้านในของกล่องนะครับ โอ้ กล่องทำมาดีมากเลยนะครับ เปิดมาเรื่อยๆ มีอันนี้คืออะไรเนี่ย นะครับ อันนี้จะเป็นรายละเอียดต่างๆนะครับ ของบริษัทนะครับ เป็นการ์ดนะครับ แล้วก็แขนหมุนนะครับ อ่า ข้างในแขนหมุนก็จะเป็นแบบแขนเกลียวนะครับ เป็นอลูมิเนียมนะครับ แล้วก็ข้างในนี้ก็จะเป็น อันนี้ก็ให้สติกเกอร์มาด้วยนะครับ เป็นเอาไว้ทำอะไรก็ไม่รู้นะครับ แล้วก็ อ่า สติกเกอร์ของ KastKing นะครับ ไดอะแกรม นะครับ อ่า ไดอะแกรมก็ทำมาดีเลยนะครับ ทำเป็นสีมาให้เลยนะครับ ก็เป็นชิ้นส่วนจริงแล้วจับแยกส่วนนะครับ เผื่อไว้นะนะเวลาแบบ service เองอะนะครับ ก็มีบอกพวกเบอร์ part ต่างๆนะครับ อ่า นะครับ เบอร์ part ต่างๆ ถือว่าครบครันเลยนะครับ อันนี้จะเป็นคู่มือนะครับ คู่มือ โอ้ คู่มือนี่แบบบอกรายละเอียดยิบเลยนะครับ โอ้โห การใช้งานรอกรุ่นนี้นะครับ อ่า นะครับ ก็เป็นภาษาอังกฤษนะครับ ภาษาอังกฤษ เพราะว่าคิดว่าเขาน่าจะจำหน่ายแบบ worldwide นะครับ ขายทั่วทั้งเอเชียและก็ยุโรปนะครับ เพราะว่าผมเห็นคนที่ซื้อก็มีหลายชาติอยู่นะครับ นะครับ เดี๋ยวเก็บกันก่อนนะครับตรงนี้นะครับ เดี๋ยวมาดูน้ำหนักรอกกันก่อนนะครับ รอกตัวนี้น้ำหนักกี่กรัมนะครับ เบอร์ หนึ่งพัน นะครับ สองร้อยเก้า กรัมนะครับ อ่า นะครับ ถือว่ากำลังดีเลยครับ เบอร์ หนึ่งพันสองร้อยเก้า กรัมนะครับ รูปทรงก็สวยงามนะครับ สวยงาม อ่ะ สำหรับสเปคนะครับ โดยคร่าวๆนะครับ เบอร์ หนึ่งพัน ตัวนี้นะครับ ก็ แขนเนี่ยเป็นแขนเกลียวนะครับ งานดีเลยครับเนี่ยครับ แขนเกลียวนะครับ อ่า นะครับ งานแขนเกลียวนะครับผม ก็เบอร์ หนึ่งพัน ก็ลูกปืนจะทั้งหมดจะเป็น สิบบวกหนึ่ง นะครับ สิบบวกหนึ่ง แม็กนะครับ แม็กที่เขาบริษัทเขาอ่าบอกไว้นะครับ ก็คือ กำลังเบรก สิบห้า กิโลกรัมนะครับ รอบเกียร์อยู่ที่ ห้าจุดสอง นะครับ สาย สาย ศูนย์จุดสองศูนย์ ได้ หนึ่งร้อยแปดสิบ เมตรนะครับ ศูนย์จุดสองสาม ได้ หนึ่งร้อยห้าสิบ เมตรนะครับ แล้วก็ ศูนย์จุดสองหก ได้ หนึ่งร้อยยี่สิบ เมตรนะครับ อ่า ผมเดาว่าถ้าเป็น พี อี หนึ่ง เนี่ย ก็ถือว่าน่าจะได้เกือบเกือบ หนึ่งร้อยห้าสิบ เมตรเลยนะครับ อ่า นะครับ เนี่ยครับ ตรงนี้เขาก็บอกไว้นะครับ อ่า ก็ อ่า ภาพรวมนะครับ รอบๆตัวรอกนะครับ การเก็บงาน การทำสีนะครับ ถือว่าทำได้ค่อนข้าง ค่อนข้างภายนอกนะครับ ภายนอกก็ค่อนข้างเนี้ยบนะครับ ค่อนข้างเนี้ยบนะครับ อ่า นะครับ เนี่ยครับ จุดต่างๆนะครับ อ่า นะครับ นี่ด้านบนนะครับ แล้วก็พวก bell arm นะครับ ก็ถือว่าค่อนข้างเนี้ยบนะครับ คลิกเสียงนี่มันใสมากเลยครับ เนี่ยครับ อ่ะ นะครับ เดี๋ยวผมใส่แขนก่อนนะครับ เป็นแขนเกลียวนะครับ อ่า นะครับ อ่า สัมผัสหมุนครั้งแรกนะครับ โอ้โห เห็นนะครับ ลื่นนะครับ ลื่นนะครับ ลื่นดีเลยนะครับ ลื่นดีเลยนะครับ ลื่นครับ โอ้โห ประหลาดใจมาก เออ หนึ่งพันบาทนะ หนึ่งพันนิดๆ หนึ่งพันหนึ่งร้อยมั้ง หนึ่งพันหนึ่งร้อยครับ ราคาเต็มนะครับ ประมาณนี้นะครับ อ่า นะครับ ก็ถือได้ว่าการหมุนเนี่ยค่อนข้างลื่นเลยนะครับ อ่า ลื่น ลื่นดีเลยครับ นะครับ เดี๋ยวลองดูคลิกเสียงตอนหมุนหน่อย คลิกเสียงจะดังแหลมๆแน่นๆเลยนะครับโห คลิกเสียงสุดยอดมาก เสียงดังแน่นมากนะครับ อ่ะ นะครับผม เดี๋ยวไปดูกันทีละจุดเลยนะครับ อ่ะ พร้อมๆกันเลยนะครับ อ่า เดี๋ยวดูในส่วนของ อ่า หนอบก่อนนะครับ ว่ามี มีลูกปืนอยู่ไหมนะครับ ตรงนี้ฝาปิดหนอบเป็นอลูมิเนียมนะครับ เมื่อกี้ผมทำตก อ่ะ แล้วก็ข้างในนะครับ ก็จะมีน็อตยึดอยู่นะครับ ก็มีลูกปืนแน่นอนนะครับ ในหนอบนี่นะครับ ให้มาสองตลับเลยนะครับ ผมไม่ต้องอัพอะไรเลยนะครับ นี่ครับ ลูกปืนสองตลับนะครับ นะครับ เดี๋ยววัดดู วงใน สี่ มิลนะครับ วงนอก เจ็ด มิลนะครับ แล้วก็ความหนา สอง มิลนะครับ อ่า ก็เป็นลูกปืนสแตนเลส อ่ะ เดี๋ยวไปกันต่อนะครับ เดี๋ยวไปดู อ่า ของในส่วนของ spool นะครับ ตรงนี้ฝาเบรกนะครับ มีคลิกเสียงให้มาด้วยนะครับ ก็โอเคเลยนะครับ แล้วก็ฝาเบรกนะครับ งานดีมาก มีซีลยางมาให้นะครับ เนี่ยครับ ซีลยางกันน้ำ อ่า เนี่ยครับ ฝาเบรกให้ซีลยางมานะครับ กันน้ำเข้านะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นในส่วนของ อ่า ถ้วยนะครับ ถ้วยแผ่นกด ทำหน้าที่กดเบรกไปในตัวนะครับ แล้วก็ตรงแกน spool ตรงนี้นะครับ ก็จะเป็นลูกยางนะครับ อ่า เป็นยางรอบๆนะครับ แล้วก็นี่ครับ คลิกถ้วย ถ้วยที่มันสร้าง สร้างเสียงนะครับ เป็นแบบ เป็นแบบนี้นะครับ แล้วก็สามารถถอดเปลี่ยนได้นะครับ ถ้ามันสึกในอนาคตนะครับ แล้วก็มีลูกปืนอยู่หนึ่งตลับนะครับ ข้างใน spool นะครับ ก็ถือว่า โอ้โห อ่ะ นะครับ ผ้าเบรกนะครับ นี่ครับ เป็นแบบให้เป็นคาร์บอนมาเลยนะครับ ผ้าเบรกให้คาร์บอนมาเลยตามสเปคนะครับ ผ้าเบรกคาร์บอนนะครับ หนึ่งแผ่น อ่า สองนะครับ สาม แล้วก็ อ่า ครับ ก็ผ้าเบรกคาร์บอนนะครับ ให้มาสามแผ่นนะครับ ตรงนี้ก็ข้างในนี้ก็ไม่มีแล้วนะครับ เป็นลูกปืนแทนนะครับ อุ้ย เดี๋ยวเดี๋ยว ให้ลูกปืนมากี่ตลับเนี่ย โอ้โห ให้ลูกปืนมาสองตลับเลยใน spool โอ้ เนี่ยครับ ให้ลูกปืนมาสองตลับเลยนะครับ ใน spool นะครับ โอ้โห จะเยอะไปไหน เฮ้ย เดี๋ยววัดก่อน ถึงว่าช่วยในเรื่องของความลื่นเพิ่มขึ้น อ่ะนะครับ วงในอยู่ที่ เจ็ด มิลเลยนะครับ วงนอกอยู่ที่ สิบเอ็ด มิลนะครับ แล้วก็ความหนาอยู่ที่ สองจุดห้า มิลนะครับ อ่า เนี่ยครับ เขาให้ลูกปืนมาสองตลับนะครับ ด้านใน spool นะครับ อ่ะนะครับ เนี่ยครับ งานสีอะไรก็ทำออกมาได้ค่อนข้างสวยเลยนะครับ spool ก็เป็น spool สีแดงนะครับ อ่า เป็นอลูมิเนียมนะ anodize นะครับ ดำกับแดงนะครับ แล้วก็ขอบ spool ก็ช่วยในเรื่องของ อ่า ส่งสายได้ค่อนข้างดีขึ้นนะครับ อ่า นะครับ โอเคเลยนะครับ อ่ะ ต่อไปนะครับ ก็จะมาดูในส่วนของ อ่า ตรงนี้จะเป็นชุด ชุดคลิกเสียงนะครับชุดคลิกเสียง อ่านะครับอันนี้ก็จะเป็นแผ่นซิมนะครับรองไว้อยู่หนึ่งแผ่นนะครับ เนี่ยครับ อ่าคลิกเสียงแบบขอควายนะครับดังสนั่นลั่นทุ่ง อ่านะครับแล้วก็ชุดนี้ต้องถอดก็ต้องถอดต้องตอกสลักนี้ออกมาก่อนนะครับ นี่ฮะสลัก อ่าเนี่ยนะครับ อ่ะครับก็ จะเป็นตรงนี้จะมี น็อตยึด โรเตอร์อยู่นะครับแต่เดี๋ยวจะไปก่อนจะไปตรงนี้ก็เดี๋ยวมาดูในส่วนของ อ่าในชุด line roller ก่อนนะครับว่ามีลูกปืนอยู่ไหมนะครับ มีลูกปืนไหม เหมือนจะเป็นบุชนะครับนะครับเนี่ยนะครับ อ่าเป็นบุชนะครับเป็นบุชนะครับไม่ใช่ลูกปืนนะครับเป็นบุชนะครับอ่ะนะครับก็เดี๋ยวตรงนี้ไปอัพกันได้นะครับเดี๋ยวผมวัดไว้ให้นะครับ อ่า วงในจะอยู่ที่ สี่มิลนะครับสี่มิลนะครับ วงนอกจะอยู่ที่ เจ็ดมิลนะครับ และก็ความหนาอยู่ที่ สองมิลนะครับ ต่อไปครับเดี๋ยวก็ไปดูในส่วนของ อ่าระบบเปิดปิดหน้ารอกสักนิดนึงนะครับตรงนี้นะครับสปริงนะครับว่าเป็นระบบอะไรนะครับแต่ว่าการเปิดปิดหน้ารอกการดิดกลับนี่ ทำได้ดีนะครับ แข็งแรงอยู่นะครับ อ่าเนี่ยครับ เป็นระบบสปริงโชคนะครับเป็นสปริงโชคก็ บริษัทเขาก็แต้มจาระบีมาให้เลยนะครับอ่านะครับ เดี๋ยวไปดูในส่วนของ ตัวโรเตอร์กันหน่อยนะครับ อ่าเดี๋ยวจะให้ดูครับน็อตที่อยู่ใน อ่าคอโรเตอร์นะครับน็อตประคองโรเตอร์นะครับข้างในนะครับ อ่านะครับชุดน็อตนะครับที่อยู่ใน อ่ะนะครับก็จะเป็นตรงนี้นะครับก็จะเป็น อ่า น็อตประคองยึดโรเตอร์ไว้นะครับก็จะเป็นน็อตที่มีลูกปืนอยู่นะครับอ่านะครับด้านในนะครับ อันนี้จะเป็นวงในจะเป็นอ่า ห้ามิลนะครับห้ามิลแล้วก็วงนอกจะเป็น แปดมิลนะครับ ความหนาอยู่ที่ สองจุดห้า มิลนะครับ โรเตอร์นะครับผมก็ ก็งานเรียบร้อยดีนะครับเป็นการเจาะเซาะรูนะครับเพื่อลดน้ำหนักนะครับเนี่ยครับเขาจะประหยัดพื้นที่นะครับแทนที่ว่าตรงนี้เนี่ยส่วนเกินตรงนี้ถ้าเป็นรอกทั่วไปเนี่ยเขาก็จะทำมาปิดหมดนะครับแต่ว่าเขาก็เล็งเห็นว่าตรงนี้มันไม่ได้มีประโยชน์อะไรเขาก็ทำให้มันเป็นว่างไปเลยนะครับเพื่อลดน้ำหนักให้ได้มากที่สุดนะครับตัดส่วนที่ไม่จำเป็นออกนะครับ อ่ะนะครับ อ่ะมาถึงตรงนี้นะครับ ฝาครอบ ก็เป็นพลาสติกนะครับ ก็มีน็อตอีกตัวนะครับ ตรงนี้จะเป็นแผ่นเหล็กปิด ชุดลูกปืนข้างในนะครับเนี่ยครับ ชุดลูกปืนข้างในนะครับ เดี๋ยวสังเกตดีๆนะครับ ใครที่ใช้รุ่นนี้นะครับ ตอนถอดพวกนี้เนี่ย เนี่ยครับ ให้ระวังสปริงข้างในนี้ดีๆนะครับ อย่าให้หายนะครับ เดี๋ยวไปถอด body กันเลยนะครับ อ่ะนะครับ เดี๋ยวมาดูกันนะครับว่าในส่วนของ body ที่เขาบอกว่ามันกันน้ำเข้าได้นะครับ เขาเหมือนกับว่าเขาเขาทำเป็นร่องๆอย่างเงี้ย ผมไม่แน่ใจว่าจุดประสงค์เขาคือยังไงนะครับ แต่ว่ามันไม่มีพวกซีลยางอยู่นะครับ แต่ทีนี้ว่ามันเป็นร่องอย่างเงี้ย น่าจะเป็นการเหมือนกับว่าพอให้ผมเดานะครับ ก็คือถ้าน้ำมันเข้ามาเนี่ย เกิดมันเข้ามาซึมเข้ามาได้เนี่ย มันก็จะไปอยู่ตามร่องเนี้ยก่อนนะครับ เหมือนกับว่าอารมณ์ประมาณว่าแบบร่องคอยดัก ดักน้ำที่มันซึมเข้ามานะครับ ให้มันอยู่ในเนี้ยนะครับ อันนี้คือผมคาดเดานะครับ เพราะว่าผมก็ไม่มั่นใจเหมือนกันนะครับ อ่ะ เดี๋ยวไปดูลูกปืนนะครับ นี่นะครับ มีลูกปืนฝั่งฝารอกนะครับ วงในอยู่ที่เจ็ดมิลนะครับ วงนอกอยู่ที่สิบสามมิลนะครับ อ่า นะครับ เดี๋ยวให้ดู ให้ดูเฟืองก่อนนะครับ เฟืองขับนะครับ อ่ะ นะครับ งานของเฟืองนะครับ นี่นะครับ งานของเฟืองนะครับ เห็นไหมครับ แกนกลางของเฟืองเนี่ยเป็นสแตนเลสนะครับ ทั้งสองฝั่งเลยนะครับ อ่า นะครับ นี่ครับ เป็นสแตนเลสนะครับ แล้วก็ อ่า วัสดุเฟือง น่าจะเป็นพวก อ่า อลูมิเนียมหรืออลลอยซิงค์อะไรสักอย่างหนึ่งนี่แหละครับ ก็งานก็ถือว่าได้เรียบร้อยดีนะครับ ถือว่าเรียบร้อยดีนะครับ นะครับ แล้วก็ด้านในก็จะเป็นชุดเฟืองพิเนียนนะครับ แล้วก็มีเฟืองเกียร์สายด้านในนะครับ ก็เดี๋ยวไปรื้อกันต่อนะครับ นะครับ อ่า อันนี้ก็จะเป็นในส่วนของชุดการตีกลับนะครับ ก็จะมีเฟืองพีเนียนนะครับ งานของเฟืองพีเนียนนะครับ ก็ทำออกมาได้ค่อนข้างเรียบร้อยดีนะครับ อ่า นะครับ งานกัดกลึงนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นลูกปืนการตีกลับนะครับ อ่า นะครับ แล้วก็ลูกปืนประคองพีเนียนตัวล่างนะครับ นี่นะครับ วงในจะอยู่ที่ เจ็ด มิลนะครับ วงนอกอยู่ที่ สิบสาม มิลนะครับ แล้วก็ความหนาอยู่ที่ สามจุดห้า มิลนะครับ แล้วก็ลูกปืนอีกตัวหนึ่งนะครับ วงในจะอยู่ที่ เจ็ด มิลเหมือนกันนะครับ วงนอกอยู่ที่ สิบสาม มิลนะครับ วงในอยู่ที่ สามจุดห้า มิลนะครับ อ่านะครับ แกนก็เป็นแกนสเตนเลสมาให้เลยนะครับ เนี่ยครับ แกนสเตนเลสนะครับ อ่านะครับ ชุดชุดตัวเกียร์สายให้ลูกปืนมาด้วยนะข้างในนะเม็ดใหญ่เลยนะครับ เนี่ยนะครับ อ่านะครับ นี่ครับ ลูกปืนในชุดตัวเกียร์สายนะครับ ก็ถือว่าให้มาเม็ดใหญ่เลยนะครับ วงในอยู่ที่เจ็ดนะครับ แล้วก็วงนอกอยู่ที่ สิบเอ็ด มิลนะครับ แล้วก็ความหนานะครับ อยู่ที่ สองจุดห้า มิลนะครับ อ่า ลูกปืนอีกฝั่งครับ ผมเอาไม่ออกนะครับ ผมไม่รู้ว่าเขาล็อกมายังไงนะ แต่คิดว่ามันมี มันมีไอ้ปุ่มสามปุ่มนี้ครับ นี่ครับ ปุ่มสามปุ่มนี้นะครับ ที่เขาล็อกไว้นะครับ เพราะว่ามันเคาะออกมาไม่ได้นะครับ เนี่ย มันโดนล็อกไว้หมดเลยนะครับ ถ้าผมไม่แน่ใจว่าตรงนี้มันถอดออกมาได้ไหมนะครับ แต่ว่ามันไม่มีเกลียวอะไรให้หมุนนะครับ มันประกอบมาแน่นมากเลยครับ เนี่ยเอาไม่ออกเลยนะครับ ทีนี้จะเปลี่ยนลูกปืนจะเปลี่ยนยังไงเนี่ยนะครับ ตรงจุดนี้ครับผมขออภัยหน้าด้วยนะครับ ผมก็ไม่กล้ารื้อนะครับ เพราะว่ามันถอดไม่ออกจริงๆนะครับ ไม่รู้ว่าจะเอาอะไรงัดนะครับ ก็จุดที่เขาจะให้งัดเนี่ยมันก็เขาก็ไม่ได้บอกมาด้วยนะครับ โอเคครับ สรุปนะครับ ก็รอกรุ่นนี้นะครับ ก็เป็นรอกที่ในราคา หนึ่งพันหนึ่งร้อย บาทนะครับ หนึ่งพันหนึ่งร้อย บาท ก็ดูดูจากเอาแค่สเปคก่อนนะครับ สเปคน่าใช้นะครับ สเปคน่าใช้นะครับ แล้วก็น้ำหนักค่อนข้างที่จะไม่หนักมากนะครับ อ่า ไม่หนักมาก ส่วนความคุ้มค่านะครับ ผมมองว่ามันคุ้มในเรื่องของสเปคเลยนะครับ มันคุ้มมากๆในเรื่องของสเปค แต่ทีนี้ว่าเรื่องการรับประกันเนี่ย บริษัทเขารับประกันปีหนึ่งก็จริงนะครับ แต่ว่ามันอยู่จีนนะครับ มันอยู่ที่จีน มันไม่มีตัวแทนจำหน่ายเป็นทางการในประเทศไทยครับ ทีนี้ว่าเรื่องอะไรหรือการรับรับประกันหลังการขายมันอาจจะยุ่งยากนิดนึงนะครับ อาจจะยุ่งยากนิดนึง ก็ลองดูนะครับ ก็ใครที่อยากหารอกนะครับ สเปคคุ้มๆนะครับงานจีนนะครับ ก็ตัวนี้เป็นตัวเลือกที่ผมมองว่าก็น่าใช้อีกตัวหนึ่งนะครับ น่าใช้อีกตัวหนึ่งนะครับนะครับ ก็สำหรับคลิปนี้นะครับ ก็มีไว้เพียงเท่านี้นะครับ ก็ฝากกันไว้ด้วยนะครับ อย่าลืมกด Subscribe และกดกระดิ่งนะครับ กดไลค์กดแชร์ได้เลยนะครับ ก็สำหรับคลิปนี้ก็ขอลากันไปก่อนนะครับ ผมสวัสดีครับ